สิ่งนี้มาถึงเรียบร้อยแล้วฮะ อันนี้นะคือเก้าอี้เกมมิ่งนะฮะ Corsair T สาม Rush ทำไมผมถึงได้ซื้อตัวนี้มา เพราะว่าเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว ผมซื้อเก้าอี้ตัวนี้มา ที วัน ใช้อย่างมีความสุขเลย สี่ ปี ไม่พังไม่เจ๊ง ถึงสภาพมันเป็นอย่างนี้คุณเห็นไหมหนังลอกดูสภาพนะฮะ สี่ ปีผ่านไปจากวันนั้นหนังลอกกลายเป็น ออกแนวแบบ มีความสยองนิดๆแต่ถามว่านั่งดีไหมทุกอย่างนะฮะผ่านไป สี่ ปีนั่งดีมากไม่มีส่วนไหนเจ๊งเลยวิธีการใช้งานของผมก็คือผมนั่งทำงานหน้าคอมวันหนึ่งเป็น สิบ ชั่วโมงตลอดบางทีก็นอนบางทีก็นั่งเก้าอี้ตัว ที วัน ตัวนี้ใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาอะไรเลยจากวันนั้นที่ผมพูดว่ามันแข็งแบบ firm อ่ะทุกวันนี้มันก็ยังแข็งแบบ firm อยู่เหมือนเดิมเลยไม่มีเปลี่ยนแปลงไปเลยนะฮะวัสดุดีมากเนี่ยความ firm มันเป็น firm ที่ที่นิ่มๆ firm ๆอ่ะเออเหมือนเดิมสี่ปีไม่เปลี่ยนดีสุดๆไอตัวรองแขนที่ใช้งานอย่างโหดร้ายแน่นอนเพราะว่าเป็น gaming ก็คือวางศอกวางอะไรอย่างนี้ไม่มีปัญหาเลยยังนิ่มและ firm เหมือนเดิมศอกผมไม่สามารถจะเจาะลงไปได้ยังสามารถจะนอนได้เหมือนเดิมนอนได้เหมือนเดิม ไม่มีปัญหาทุกอย่างยังอยู่ในสภาพเดิมสภาพดีใช้งานได้ดีไม่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย work มากอย่างเดียวที่ไม่เหมือนเดิมก็คือการลอกการที่มันลอกออกตรงนี้ซึ่งมันเป็นปัญหาตรงไหนมันเป็นปัญหาเวลาที่ผมถ่ายคลิปเวลาที่ไลฟ์เวลาที่ทำอะไรที่มันต้องถ่ายมาคนเห็นแล้วตกใจว่าโอ้โหเก้าอี้พี่โทรมมากยังใช้ได้เหรอมันแค่ภาพลักษณ์ว่ามันโทรมแต่การใช้งานของมันยังดีอยู่ทุกอย่างแต่ก็นั่นแหละฮะก็ต้องเข้าใจว่าอ่ะเราทำงานต้องมีถ่ายรีวิวต้องถ่ายไลฟ์ต้องทำอะไรพวกนี้ก็ทุกอย่างมันอยู่บนเก้าอี้อ่ะมันก็เป็นภาพลักษณ์ใช่ไหมก็เลยตัดสินใจงั้นสี่ปีแล้วเปลี่ยนเก้าอี้แล้วกันคราวนี้ก็เลยได้ตัวนี้มาเป็น Corsair T สาม Rush หลายคนบอกว่าเก้าอี้เกมมิ่งนั่งไม่สบายพี่ไม่ใช่เก้าอี้ธรรมดาผมบอกไม่ใช่สำหรับผมผมรู้สึกว่านี่คือเก้าอี้ที่ work ที่สุดแล้วตั้งแต่ผมใช้มาไม่งั้นถ้าจะเปลี่ยนผมยังใช้ Corsair T Series เหมือนเดิมแต่ว่าเป็น ที สาม ไปแล้วโอเคมาแกะกันซื้อจาก Corsair Shopee นะฮะร้าน Official ใหญ่ๆอย่างนี้สั่งได้สบายๆ อืม โอเคเหมือนปลาดาวนะฮะแล้วก็ นี่ตัวเบาะคราวนี้ผมซื้อเบาะเป็นผ้าไม่ได้หุ้มหนังแบบเดิมและผ้าน่าจะไม่ลอกซึ่งเขาต่อมาพร้อมกับที่วางแขนนะฮะเหมือนสี่ปีที่แล้วที่ผมเคยประกอบนะฮะหมอนนิ่มๆเป็นน่าจะ memory foam อันนี้เป็นหมอนรองหลังส่วนไอ้ที่คล้ายๆกระดูกนี่ก็คือเอาไว้รองคอแต่ว่าข้างในน่าจะคนละวัสดุกันไอ้รองหลังเนี่ยดูเป็น memory foam เพราะมีการแบบ มีความ slow เห็นปะ เห็นไหมคุณเห็นความ slow ป่ะ squishy ชัดๆอ่ะเนี่ย ดูความ slow นี้แต่อันมันอาจจะอยู่ในถุงพลาสติกก็ได้เนี่ยมันมีความ slow อ่ะเห็นปะ เออ อันเนี้ยน่าจะ memory foam ส่วนไอ้ตัวกระดูกรองหลังเนี่ยน่าจะฟองน้ำธรรมดานะ อันนี้อันนี้ไม่มีความ slow เบาะอยู่นี่ ส่วนอันนี้ก็เป็นไอ้ตัวพวกโช้คเนี่ยของมีประมาณแค่นี้ แต่เดี๋ยวการประกอบเนี่ยผมรอไขควงไฟฟ้า พอดีสั่งไขควงไฟฟ้าไปแล้วจะได้ประกอบแบบ professional ไม่ต้องมานั่งเออเออเอออย่างเงี้ยใช้ไขควงไฟฟ้า ไขควงไฟฟ้าส่งมาถึงแล้ว ผมสั่งอะไรไป หัวไขควง มาสู่ขั้นตอนการประกอบกันสักทีนะฮะ ผมได้ไขควงไฟฟ้ามากิตะมาเรียบร้อยแล้ว ลุยเลย วัสดุทำจากอะไรกันแน่ เหมือนจะเป็นพลาสติกที่แข็งแรงมากๆ เสียงเคาะ <laughs> ไม่เหมือนเป็นพลาสติก หรือมันเป็นโลหะ หรือมันเป็นอะไรวะเนี่ย มันเป็นอะไรสักอย่างนึงอะมันเป็นพลาสติกที่แข็งแรงมากอะเออ พลาสติกแหละ ไม่ใช่โลหะมั้ง พลาสติกเสริมโลหะเหรอ เนี่ยมีมีเส้นโลหะอยู่ข้างในด้วย ลวดลายเป็นอย่างที่เห็นนะฮะ นี่ลายปลาดาว อ่ะวางปลาดาวไว้นี่ก่อน สิ่งถัดไป โช้คไปนี่ ตัวที่นั่งนะครับ นุ่มไหม นุ่ม ตามสไตล์เดิมเลยฮะ คือแข็งแบบ solid อะแต่นุ่มอะเออ สไตล์เดิมเลย เฮ้ย แต่มัน solid กว่า อันนี้ หรืออันนี้มันนั่งมานานแล้ว ไม่รู้ เออ ช่างมัน แต่ว่า solid และนุ่มนะ สไตล์เดิมเขาเลย อันนี้ยังไม่ต้องใช้นะฮะ เบาะนุ่มๆ นี่เหมือนกัน ยังไม่ต้องใช้ ไปตรงนู้นก่อน คู่มือการประกอบอย่างแรกคือยุ่งกับไอ้ปลาดาวก่อน เขาบอกให้ใส่ลูกล้อให้เรียบร้อย เริ่มจากการจัดการกับไอ้ปลาดาวนี่หงายท้องปลาดาวขึ้นมา ติดล้อเข้าไปด้วยกัน เสียบเข้าไปอย่างง่ายๆเลย ล้อมีทั้งหมดห้าล้อ เสียบเข้าไปตรงๆแบบง่ายๆเลยนะฮะดู เนี่ยเอาเอานิ้วโป้งกดเงี้ย ง่ายๆเลย อืม เนี่ย ไม่ได้ออกแรงมากเลย เสียบเข้าไปตรงๆนี้ อืม ตอนแรกนึกว่าจะต้องใช้แรงเยอะนะ เนี่ยใส่ไปง่ายๆอย่างนี้ ถัดไปคู่มือบอกว่าให้เอาไอ้ตัวคล้ายๆกับโช้คมาใช้ โช้คลักษณะคล้ายขวดโค้กพร้อมกับไอ้อะไรบางอย่างเนี่ย อ่า เพื่อความสวยงามนะฮะ เอาไว้คุมโช้ค แกะโช้คออกมาก่อนนะฮะ ที่สำคัญนะฮะ ต้องเอาไอ้แดงๆนี้ออกนะ ลืมเอาแดงๆนี้ออกนี่คือจบเลยนะ เอาออกซะ ไม่งั้นโช้คไม่ทำงานนะครับ ถอดออกครับ เหมือนเปิดฝาขวดอะขวดโค้ก ใส่เข้าไปซื่อๆอย่างนี้เลย <laughs> เนี่ย ยัดเข้าไปอย่างนี้เลย <laughs> ซื่อๆ อันนี้นะฮะ อย่าไปเผลอดึงออกอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะ นี่อย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไป ปรับ จบ easy step ต่อไปประกอบตัวนี้ โอเค หมดหน้าที่ปลาดาวปลาดาวไปอยู่นู่น ประกอบด้านล่าง ด้าน front ไปอยู่อย่างนี้ อ๋อ จะมีน็อตอยู่นี่สี่ตัว ประแจสระอาหรือประแจ L เนี่ยนะฮะ ขันออกมาก่อน อ๋อ ไม่ต้องใช้ประแจหรอก ขันออกมาตรงๆเลยนะ แหวนเหวินอะไรนี้เอาออกมาด้วยนะฮะ อ่ะ อันนี้เอาไม่ออกไขได้ นี่ โอเค ประแจสระอามีประโยชน์นะฮะ ฝั่งหนึ่งเป็นไขควง อีกฝั่งหนึ่งเป็นหกเหลี่ยมนะฮะ เราก็เอาด้าน front ใส่เข้าไปอย่างที่เขาว่า อันนี้ด้านบนนะครับ อันนี้ด้านล่าง ถึงเวลาแล้วฮะ ที่ต้องใช้สิ่งนี้ ปึ๊บ ยิงเข้าไป เรียบร้อย ง่ายๆ ไขควงไฟฟ้า ถัดไปจากคู่มือเขาบอกว่าให้ประกอบเบาะเข้าไป ตัวเบาะเนี่ย เขามีน็อตอยู่ ก็ไขน็อตออกมา ไขควงไฟฟ้านะฮะ ปรับให้เป็นไขออก สองข้าง easy ชีวิตมีไขควงไฟฟ้า สมกับเป็นสิ่งที่ผมอยากได้ เอาเบาะใส่เข้าไป ขันยึดรูเดิมของมัน มา เปลี่ยนเป็นไขเข้า อีกรู มันจะไปยากอะไรใช่ไหม เมื่อคุณมีอุปกรณ์ครบ การทำงานช่างก็ไม่ใช่เรื่องยาก เดี๋ยวค่อยมาไล่อีกทีนึง เอาทีละฝั่งก่อน มีไฟนี่ ชอบมากเลยนะฮะ มีไฟ ทำให้การไขเป็นเรื่องง่ายขึ้นเข้าไปอีก นอกจากความสะดวกแล้ว การไขก็ยังทำได้ง่าย โอเค เป๊ะ ขั้นตอนนี้เรียบร้อยครับ แล้วก็ทำการวางไปบนขานะฮะ ที่มีลักษณะเหมือนปลาดาว ใช้วิธีวางเข้าไปตรงๆ มา เสียบเข้าไปในรูเล็กด้านหลังเลยนะ อ่า โอเค เรียบร้อย ถัดไปนะฮะ ก็เหลือความสวยงาม ประกอบน็อตด้านซ้ายเข้าไป ติดเข้าไปอย่างเงี้ย ขันเข้าไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมก็เปลี่ยนหัวไขควง มีสิ่งนี้มาให้ แล้วก็แปะโลโก้ Corsair เข้าไป จุ๊บ อ่า อีกฝั่งหนึ่ง ปึ๊บ เรียบร้อย แน่น แปะโลโก้ มาดู นี่นะฮะ เก้าอี้ที่ประกอบเสร็จแล้วสวยงามมาก นะครับ เป็นแบบนี้ มาดูเนื้อผ้ากันหน่อยดีกว่า มันจะเป็นเนื้อผ้าที่เป็นแบบเนื้อผ้าเลยอะนุ่มมือมาก ส่วนตัวที่วางศอกเป็นเหมือนเดิม มีความนุ่มเลยนะ กดเข้าไปได้เนี่ยเห็นไหมนุ่มแต่แข็ง เออ เนี่ยแหละสไตล์เขาอะนุ่มแต่แข็ง นุ่มแต่ solid อะเนี่ย นุ่ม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 เรามาดูสองสิ่งนี้ดีกว่า อันแรก เป็นตัวเบาะที่น่าจะเป็น Memory Foam นะฮะ อันนี้ก็ใช้รองหลังเวลาที่นั่ง พื้นผิวเป็นเหมือนกำมะหยี่นี่เห็นไหม เนี่ย อ่า แล้วก็นุ่มเป็นมีความเป็น Memory Foam วางรองหลัง ส่วนไอ้ตัวนี้นะฮะ เอาไว้รองคอ จะมีสายรัดอย่างนี้นะ ติดแปะเข้าไป จบ พื้นผิวมันก็มีความเป็นกำมะหยี่แหละ แต่ข้างในน่าจะไม่ใช่ Memory Foam โอเค ได้เวลา test นั่งแล้ว ความรู้สึกแรกที่นั่งลงไปนะ รู้สึกมัน firm มัน solid ถ้าเทียบกับตัว ที หนึ่ง ตัวเก่านะปึ๊บ รู้สึกว่าตัวนี้มันจะรับ body มากกว่า ไอ้หมอนรองคอนี่ก็เอาไว้รองคอก็ปรับได้นะ ถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยเมื่อกี้มันอยู่ตรงท้ายทอยมากไปเอาปรับขึ้นมาสูงตรงนี้ได้อะส่วนรองหลังก็นิ่มหลัง แต่ว่าส่วนตัวผมจะใช้หรือเปล่า เดี๋ยวว่ากันนะ ผมอาจจะไม่ใช้ก็ได้ ไม่ใช้ก็แบบเอาหลังมาชนไปเลยนะ ส่วนตัวนี้เอาไว้กอดใช่ไหม <laughs> อ่าลองปรับความสูง ปุ๊บ อ่าสูงได้ขนาดนี้ ซึ่งสำหรับผมเนี่ยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เรียกว่ากำลังดีเลยนะฮะสำหรับคนที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ น่าใช้ได้สบายๆเลย ตัวรองแขนเหมือนเดิม ปรับขึ้นลงได้อย่างนี้ ปรับซ้ายปรับขวาได้ ปรับหน้าปรับหลังได้ ได้หมดเลยนะฮะ เอาให้มันเข้ากับสรีระการใช้งานคุณน่ะนี่ประมาณนี้กำลังรู้สึกสบาย นี่ศอกอยู่นี่ ดันไปข้างหน้าหน่อย รับตรงมืออะไรแบบนี้สรีระใช้ได้ โอเคมากเลย ส่วนการลื่นของล้อ ล้อลื่น smooth นะครับ smooth กว่าตัว ที วัน ที วัน จะเป็นล้อเดียว ส่วนอันนี้จะเป็นล้อคู่ smooth กว่า ที วัน อ่า smooth กว่า smooth กว่า อืม ถัดไปการนอน การนอนนะฮะ คือเอนได้ประมาณนี้เลย เดี๋ยวมา test นอนดีกว่าว่าจะคว่ำหรือเปล่า โอเค นอน โอเคนะ เอาเก้าอี้มาต่อ หลับได้เลย ไม่ล้มด้วย ก็เหมือนตัว ที วัน นะ ที วัน ก็ทำแบบนี้ได้ นอนเป็นเตียงเลยอะ เออ สบายไม่ล้ม เฮ้ย ไอ้ ไอ้ตรงนี้ผมรู้แล้ว มันทำมาเพื่อเป็นหมอนไงเวลานอนเนี่ย เออ ไอเนี่ยใช้เป็นหมอนเวลานอน ส่วนไอตัว Memory Foam เนี่ย เอาไว้กอดหมอนข้างอย่างเงี้ย หาอะไรมาลองเท้านะ เนี่ย นอนยาวๆเป็นเตียงเลยอะโคตรสบายอะ เหมือนนอนบนโซฟา feeling ความรู้สึกนะ เหมือนนอนบนโซฟาเลยอะมันดีขึ้นเยอะเลยอะผมชอบไอตัวเก้าอี้ของ Corsair อยู่แล้วนะ พอเป็นไอตัว ที สาม ตัวนี้ โอ้โห ชอบเลยอะความรู้สึกของการพักผ่อน เออ แล้วก็มีหมอนรองหัวด้วย นอนสบายมากเลย เล่นเกมเสร็จไม่ต้องไปไหนเนี่ย นอนหน้าคอมเงี้ย สบาย หลับฝันดี ไม่ต้องขยับ อาศัยอยู่บนเก้าอี้แล้ว ตอนนี้ผิวสัมผัสมันดีมากอะชอบมาก เก้าอี้ Corsair T สาม Rush เป็นเก้าอี้ที่ไม่ผิดหวังครับ ดีขึ้นกว่าตัว ที วัน มากๆ ทั้งเรื่องของผิวสัมผัสความนุ่มสบายเรื่องล้อ แล้วก็ที่สำคัญผมเชื่อว่ามันไม่น่าจะลอก ตัวนี้ผมก็ต้องใช้ไปยาวๆอ่ะ แล้วเดี๋ยวอีก สี่ ปีมาเจอกันว่ารุ่นใหม่ที่ออกเนี่ยอาจจะ ที หก ที เจ็ด อะไรเงี้ยแล้วแต่ แต่ที่แน่ๆเก้าอี้ ที สาม Rush ตัวนี้ work มาก